วันนี้เข้าป่ามาชมดอกไม้ที่นี่เริ่มเริ่มมีดอกไม้เยอะแล้วไล่สีแบบพลัง าลูกมาเดินฟังเสียงนกเสียงกาชมดอกไม้อองลองตองเบี้ยงหรือด่ดโซะรัสเซียนิฟิกเหเอาเวกซ์เลยแถวนี้ก็จะเกิดเยอะมากเสละอย่าพลองพลอง เซมานนิฟิกมามนนิฟิกสวยมากมากแต่ละเซปรูชอลี่ o กครัปปานซเซบอล่ปะล่ ดอกไม้นี้จะเกิดเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิช่วงเดือนเมษาพฤษภา ที่นี่ก็จะล้อมรอบด,ด้วยด้วยดอกนี่ก็จะเป็นทางเดินห้ามเขาห้ามเข้าเซอังเตดีฮองเทเดก ซาเซกัมตาปีตาปีไวโอเลตซาเซเลกัมเลตตาปีเฟลเซมานี่ฟิกเหมือนพมเหมือนเขาปูพมด้วยดอกไม้ไวโอเลตสีม่วง สวยมากข้างล่างก็จะไม่มีแล้วตรงอนนวัวเสร็จเ,เลยเสร็จมนนีฟ่ฟิกปักตูปักวานเสร็จแมนปักกอดีพัสกเสร็จโคบบ วันนี้ก็พามาชมดอกไม้ป่า